ร้อยครับโอ้โหปลูกแบบขั้นเทพ ต้องอะไรมากมายครับโป๊ะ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  เบลียก สวัสดีครับผมเทอรัวนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเลิกงานแล้วตอนเย็นเราก็จะพามาปลูกต้นยี่หร่านะครับ ภาษาลาวเรียกว่าอะไรนะหอมเป
ใบหอมเป
ใบหอมเป
หอมเป
ครับ ครับเริ่มปลูกกันเลยนะครับ
<laughs> ครับ
ต้นยี่หร่านี้ก็เราก็ไป เที่ยวมาแล้วก็ไปขอเขามาครับจากบ้านเพื่อนครับ
ที่สังขะ
ที่สังขะ
ไปสวนไหนก็ขอสวนนั้น
ครับขอครับชอบขอ <laughs> ครับบอกว่าจะไม่หัวเราะนะเนี่ย
<laughs>
เพราะโดนเพราะว่า
มัน
ยังไงไม่รู้
หยี
หัวเราะเยอะเกิน
<laughs> น้อยใจ
น้อยใจไม่หัวเราะแหละ
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็เย็นแล้วนะคะ
ครับเราต้องรีบปลูกนะครับเดี๋ยวค่ำเราจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ
มันมืดเนาะ
เพราะมันมืดครับรถไม่มีไฟครับ
มั่ว
<laughs>
<laughs> ใบ
นะครับ
ยี่หร่าภาษาไทยเรียกใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า อันนี้เราจะปลูก
แต่
แยกดีไหมหรือจะปลูกทั้งกอ
ไม่ปลูกเป็นกออย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกของเขาเอง
อ๋อ อันนี้เราจะปลูกเป็นกอเลยครับ ตอนนี้เราจะปลูกเป็นกอครับ
หรือว่าเราจะแยกถุงหนึ่งเอาสองกอก็ได้
อ่ะ สองกอก็ได้เอาเป็นสามแถวนะ
ถุงหนึ่งสองกอจะได้เป็นหกจะได้เป็นสองแถวไง
เราปลูกเป็นสามแถวเลย อันนี้เราแบบทำแบบรวดเร็วนะครับเพราะมันมืดแล้วครับ
6 โมงกว่าแล้วค่ะจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
6 โมงกว่าแล้ว
พี่ซันเอาอันนี้ดึงสายยางไปรดต้นไม้ข้างหลังดึงไปเรื่อยๆรดให้แม่หน่อย
เรา อันนี้เราก็จะแยกมาอย่างละครึ่งเลยนะครับ เราปลูกแบบง่ายๆนะไม่ต้องคิดมากครับ ใส่อย่างเดียวครับ เน้นดูแล ชึบ ชึบ ชึบชึบ อันนั้นจะเป็นแปลงพริกนะ ระวังเหยียบ
ไม่เหยียบ พอมืดแล้วโทรศัพท์มันก็จะ
มันจะพึบพลับพึบพลับใช่ไหม
พึบพรับพึบพรับ
นี่เราปลูกแบบจรวดครับ
มืดแล้วนะครับมืดแล้ว ลายมากเลยอ่ะโทรศัพท์อ่ะลายลายลายอ๋อนี่ไงมันมีโหมดแบบแสงอยู่พ่อ
เหลือถุงสุดท้ายแล้วครับ
ลดตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะ
ถุงสุดท้ายแล้วอ้าว
<laughs>
เฮ้ย
มันเป็นแบบนั้นแหละ
ทำไมเป็นงี้วะ เหลือต้นเดียวครับ ปลูกแข่งกับพระอาทิตย์
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
พระอาทิตย์ยามเย็น
<laughs>
เรียบร้อยครับโอ้โหปลูกแบบขั้นเทพ ต้องอะไรมากมายครับโป๊ะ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  เบลียก เน้นเฮฮาเกษตรเฮฮาเกษตรลมดี
เกษตรเฮฮาเกษตรเฮฮา ผลผลิตนี่ มาตามหลัง
ครับ
อันนี้ก็เป็นเศษใบไม้นะคะที่เอามาจากบ้านเนาะ ใบชมพู่ใบมะยมนะคะ ก็ไม่ต้องไปเผาทิ้งนะคะพวกเศษใบไม้ที่บ้าน
ใช่
ถ้ามีก็เอามาทำปุ๋ยมาใส่แปลงผักที่สวน
พวกเศษไม้เล็กๆนี่ที่เผานี้ก็เอามาเป็นปุ๋ยได้เศษ
นี่อีกสักพักก็จะแตกเขาก็จะแตกของเขาเองเนาะ
อ้าวครับเรียบร้อยครับวันนี้มาแบบรวดเร็วกลับเร็วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่เป็นไรนะครับ ดูครับ ผมจะได้เวลาครับตอนนี้เวลา
<laughs>
ครับยังไงก็ฝากคลิปผมด้วยนะครับเทอรัวครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โชว์มือดำๆหน่อย
บ๊ายบาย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 
เฮ้ยเขารดน้ำอยู่นะ ใครจะกลับ ใครจะกลับ ใครจะกลับเขารดน้ำยังไม่เสร็จเลย ยัง